อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระกับพี่เดินทางมาถึง อี พี ที่เก้าสิบกันแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะอ่าวันนี้พี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ อ่าวันนี้แม่บ้านมีพระให้พี่ได้รับชมกันนะคะพี่เรามาดูรายการแรกกันนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุนนะพี่นะหลวงพ่อหลุนห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะคะพี่ นี่นะคะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่สวนมะม่วงนะพี่นะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุนรุ่นแรกนะพี่นะ อ่านี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่หลวงพ่อหลุนรุ่นแรกนะคะพี่หลุนหลุนนี่นะคะพี่ประมาณนี้นะคะ พูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านขอบนะพี่นะ ขอบเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่านี่นะคะ พี่ที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้นะพี่ขอรูปเพิ่มได้ค่ะ รายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดับภัยรุ่นแรกนะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะเป็นยันนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดับภัยรุ่นแรกนะคะ นี่นะคะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปเพิ่มได้ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะมียันแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะ อ่านี่นะคะพี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่ นี่ค่ะ อ่ารายการถัดมารายการนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะดูรายละเอียดกันนะพี่นะดูรายละเอียดกันค่ะ นี่ค่ะพี่ภาพไม่ชัดเจนโทรมานะพี่นะทักไลน์กันเข้ามานะคะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่ เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่จะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้ค่ะพี่เบอร์เดียวนะคะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังของพระกิ่งนะพี่นะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงโทรมานะอ่าเดี๋ยวไปบ้านจะถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นใต้ฐานเป็นสีทองแบบนี้นะพี่ ใต้ฐานเป็นสีทองนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเป็นตอกโค้ดนะพี่มีลักษณะแบบนี้นะคะ อ่านี่เป็นพระกิ่งนะคะพี่อ่าประมาณนี้นะ อ่ารายการถัดมารายการนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ องค์นี้เป็นชินราชหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่อ่า สีสันตามส่องนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชเนื้อเงินเนาะพี่เนาะ อ่านี่นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่นี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะ พี่รายการนี้เป็นพระเปิดโลกนะพี่นะนี่ด้านข้างเป็นแบบนี้นะพี่ไม่แบนเรียบนะคะ เป็นนูนๆออกมานะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเก่าๆนะพี่นะ เป็นเนื้อเก่าๆมีคราบ เก่าๆมันๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นพระเปิดโลกเนื้อดินนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่าพี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถขอรูปเพิ่มได้นะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะหาแม่บ้านได้ค่ะ พี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ อ่านี่นะคะพี่ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระวัดรังสีลงรักปิดทองนะคะพี่ขานี่ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระวัดรังสีนะคะพี่ มีลงรักปิดทองนะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยค่ะนี่นะคะ เป็นหลังนูนๆนะพี่หลังไม่เรียบนะคะ รักด้านหลังเริ่มร่อนออกแล้วนะพี่ทั้งรักทั้งทองร่อนออกกันแล้วค่ะพี่ เก่าๆกันไปเลยนะคะพี่ อ่านี่นะคะ องค์นี้เป็นพระวัดรังสีนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นพระวัดรังสีนะคะพี่ลงรักปิดทองค่ะอ่านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ นี่นะคะรายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดโมรีนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายขาวดำเนาะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นหลวงปู่เผือกสองห้าหนึ่งศูนย์นะพี่นะ ค่ะนี่เป็นด้านหลังนะพี่อ่าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกนะคะพี่ค่ะวัดโมรีเนาะพี่เนาะ นี่นะคะอ่ารายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระ ปิดตาวัดสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นี่ค่ะเก่าๆกันไปเลยนะพี่ นี่นะคะ ลักนี่เริ่มร่อนออกแล้วพี่ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่ เก่าๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้นะพี่นะ เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะพี่ที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะเดี๋ยวบ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะพี่อ้าวรายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักนะพี่นะนี่นะคะ เป็นเก่าๆกันไปเลยนะพี่แห้งๆเป็นเนื้อแห้งๆเก่าๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะพี่เป็นหลังนูนๆนะตะกี้ที่แม่บ้านส่อง เก่าๆกันไปเลยนะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่นี่ค่ะ เป็นพระปิดตานะพี่ลงรักนะคะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะองค์นี้ค่ะนี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่อ่านี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาเนาะพี่เนาะ อ้าวองค์นี้นะคะพี่เป็นพระศรีวลีเนื้อว่านนะพี่นะ นี่ค่ะมาในเลี่ยมแบบนี้นะพี่ อ่าเดี๋ยวบ้านให้ดูเนื้อนิดนึงนะคะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นพระศรีวลีนะพี่นะ มาในเลี่ยมนะพี่นะ เป็นพระศรีวลีเนื้อว่านนะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะ ขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแม่บ้านจะลองแกะให้ดูนะพี่นะถ้าขอรูปมา องค์นี้เผื่อมันแกะได้แม่บ้านยังไม่ได้ลองแกะดูนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะพระศรีวลีเนื้อว่านนะพี่นะ ไม่ค่อยมองเห็นข้างในนะพี่เพราะว่าใส่กรอบไว้ค่ะ เลี่ยมไว้นะคะองค์นี้ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะเป็นลายนิ้วมือนะพี่ที่แม่บ้านเห็นนะนะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบเป็นกรอบที่ใส่ไว้นะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นพระศรีวลีเนื้อว่านนะพี่ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเนาะอ่ามีปิดทองด้านหน้าแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ด้านหลังมียันเป็นแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะยัน เป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะพี่อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยแล้วด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ขา อ้าวรายการถัดมานะพี่นะรายการนี้เป็นพระคำข้าวเลี่ยมเก่านะคะพี่อันนี้เป็นของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่ นี่นะคะเลี่ยมเก่าไว้เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นพระคำข้าวนะพี่ เลี่ยมเก่านะคะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ องค์นี้เป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ นี่นะคะไม่ชัดนะพี่นะไม่ชัดเลยค่ะข้างในไม่ค่อยชัด เดี๋ยวยังไงโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มไปให้นะคะ อ่านี่นะคะ อ่ะรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะคะพี่เลี่ยมเก่าๆกันเลยค่ะด้านหลังเป็น ลักษณะแบบนี้นะพี่นะในบ้านส่องให้ดูนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะพี่เลี่ยมเก่าเป็นเหรียญเก่าๆค่ะพี่ขา นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะพี่นะ เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่หนูรุ่นแรกนะคะพี่เอ้ย แม่บ้านพูดผิดค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะคะพี่ไม่ใช่รุ่นแรกนะคะ อ่านี่นะคะพี่ เลี่ยมเก่าๆกันไว้เลยค่ะนี่นะคะ อ่ารายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระผงหลังยันนะคะพี่นี่นะคะเป็นองค์ออกสีดำๆแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะ อ่าพี่ๆที่สนใจรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้นะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้าโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ อ่าพี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามานะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ องค์นี้เป็นพระผงหลังยันนะคะพี่นี่นะคะ แม่บ้านส่องไวพลิกไวดูไม่ทันยังไงโทรมานะพี่ขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ อ่า รายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะคะพี่ ด้านหลังมีจานนี่นะคะพี่อ่าดูรูปถ่ายกันนะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะคะ ลมเย็นสบายค่ะพี่ที่สวนนะคะ วันนี้ค่ะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่มีจานเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นรูปถ่ายนะคะพี่คะหลวงพ่อปานหลังจานนะพี่นะนี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อ้าวรายการถัดมานี่ก็เป็นรูปถ่ายพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะเล็กๆนะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นรูปถ่ายพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ เล็กๆแบบนี้ไม่ใหญ่นะพี่ นี่นะคะ อ่า ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะคะพี่ขาวัดบางพังนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นเนื้อออกสีเหลืองๆนมข้นนะพี่นะเก่าๆแห้งๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะคะพี่พี่ นี่ค่ะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะพี่นะ นี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ่านี่ค่ะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นขอบนะพี่ด้านขอบนะคะด้านขอบเป็นแบบนี้ค่ะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่สามารถขอรูปเพิ่มได้ค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตาลงรักปิดทองเก่าๆกันไปเลยนะพี่นะ นี่นะคะ ลงรักปิดทองนะพี่ทองทั้งรักทั้งทองล่อนออกเยอะเลยค่ะพี่ นี่นะคะเป็นพระปิดตาลงรักปิดทองเก่าๆกันไปเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นหลังนูนนะคะพี่ ด้านหลังเป็นนูนๆแบบนี้นะคะอ่านี่ค่ะพี่ แม่บ้านพลิกไวดูไม่ทันยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ นี่เป็นด้านใต้ฐานนะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตาลงรักปิดทองนะพี่ นี่ค่ะชมกันนะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะแม่บ้านมีพระเก่ามาให้พี่ๆได้ชมกันหลากหลายรายการนะพี่วันนี้นะ อ่ารายการถัดมาเป็นพระศรีวลีอาจารย์ชุมนะคะพี่เป็นพระศรีวลีอาจารย์ชุมชัยคีรีนะคะพี่ขา นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่เป็นสีเงินนะคะพี่องค์นี้เป็นสีเงินนะคะ นี่เป็นพระศรีวลีพระอาจารย์ชุมชัยศรีชัยคีรีนะพี่นะ นี่นะคะพี่ อ่า ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ อ้าว ชมด้านข้างกันนิดนึงนะพี่นะ ยังไงพี่ที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่ หาแม่บ้านได้นะคะพี่ขา อ่า รายการถัดมาเป็นขุนแผนอาจารย์ชมชัยคีรีนะพี่นะ วันนี้มีอาจารย์ชมไหมพี่ได้รับชมกันสองรายการนะพี่ มาดูกันนะคะพี่ องค์นี้เป็นขุนแผนอาจารย์ชมชัยคีรีนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อออกสีดำๆนะพี่นะ อ่า พี่ๆไม่แน่ใจยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ อันนี้เป็นขุนแผนอาจารย์ชมชัยคีรีนะพี่นะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะพี่ ดูไม่ทันยังไงรบกวนพี่โทรมานะพี่นะ ทักไลน์มานะคะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นขุนแผนอาจารย์ชมชัยคีรีนะพี่นะ นี่ค่ะ อ้าว รายการนี้เป็นพระปิดตาเก่าเลี่ยมเก่านะคะพี่ขา นี่นะคะ อ้าว วันนี้ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ ทักโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะพี่ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะพี่ อ่า นี่เป็นพระปิดตาเลี่ยมเก่านะคะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยค่ะ อ่า วันนี้ถ้าแม่บ้านทำผิดพูดไม่ถูกต้องหรือว่ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่บ้านขอจบคลิป อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ